Audio Jungle.
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศและผมเป้พีระยุทธนะครับก็มีเนี่ยการนำเสนอนะครับในเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยและย้อนวัยจากภายในสู่ภายนอกเป็นเรื่องราวของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับลดละเลิกนะครับสิ่งที่เราจะไปทำลายเซลล์นะครับเพราะเมื่อไหร่ถ้าเกิดเราทำลายเซลล์มากขึ้นเซลล์ของเราก็เสื่อมไปตามกาลและเวลามากขึ้นเช่นแบบนั้นนะครับและเรายังมีเรื่องราวของนวัตกรรมต่างๆที่ดูแลภายนอกนะครับทำให้ผู้ชมทุกท่านมีความมั่นใจนะครับมีบุคลิกบุคลิกภาพที่ดีนะครับและย้อนวัยได้นิดนึงก็ยังดีนะครับกับเรื่องราวตรงนี้เราจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับให้ผู้ชมทางบ้านมีความรู้นะครับแล้วก็ปนความสนุกและเสียงหัวเราะไปด้วยในตัวนะครับตอนนี้นะครับเราขอกล่าวต้อนรับแพทย์ผู้มีประสบการณ์นะครับในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยพี่หมอมาศไม้ประเสริฐของเรากันนี่เองนะครับสวัสดีครับพี่หมอมาศครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่หมอมาศครับก็เรียกว่าใครหลายๆคนนะครับก็เรียกต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
อืม
อยากมีสุขภาพที่ดูดีอยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีร่างกายที่สมบูรณ์
อืม
อยากให้มีความแข็งแรงนะครับสามารถทำงานทำกิจการหรือว่าคิดทำ create อะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย
อืม
เพราะว่าหลายๆคนสมัยนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีอายุที่ยืนยาวแต่อยากมีอายุยืนยาวที่สมบูรณ์แบบสูงสุดด้วยพี่หมอมีอะไรที่จะเป็นเรื่องราวที่จะตอบโจทย์ได้บ้างแล้วก็เป็นการแนะแนวแนะนำให้ผู้ชมทางบ้านกลับไปปรับเปลี่ยนดูแลตัวเองดีกว่า
อ่า อืม อ่า
นะครับ
โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับนะ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่คงจะทำให้เราเห็นภาพของคำว่าศาสตร์ชะลอวัยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
คือต้องยอมรับว่าคำว่าศาสตร์ชะลอวัยหรือ Anti Aging เนี่ยมันมีมานานเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศที่ยุโรปนะครับ
อืม
หรือที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับนะ เราก็พบว่าศาสตร์ขนาดนี้ก็มีการเผยแพร่แล้วก็ให้ความรู้นะครับ แล้วก็มีแพทย์ทางเมืองไทยเอเชียนี่นะครับ
อืม
ก็ตื่นตัวไปศึกษากัน รวมถึงในปัจจุบันเนี่ยความรู้ด้านนี้ก็ขยายมาทางภาคพื้นเอเชียมากขึ้นนะครับนะมีหลาย
ครับ
ๆ ที่ก็เป็น center อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่สิงคโปร์
อืม
หรือแม้แต่ที่เมืองไทยเองนะครับนะ
อืม
ซึ่งเราก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็เริ่มมีการตื่นตัวและตระหนักในทางนี้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงต่างประเทศก็มีการ ค้นคว้าวิจัย หรือบางทีก็เดินทางมาใช้บริการในเมืองไทยด้วยนะครับนะ
ครับ
นี่คือสถานการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับนะ หลายคนก็กำลังถามนะครับว่าเออเนี่ยอยากดูแลแบบศาสตร์ชะลอวัยฉันต้องทำอะไรบ้างหรือบางทีเนี่ยเคยไปได้รับการปรึกษาในด้านทางด้านนี้อยู่
อืม
เขาก็แนะนำว่าให้ทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
แล้วก็เริ่มสับสนงงงุนงงเอ๊ะจะจะทำอะไรดีอะไรอย่างนี้นะ
ตกลงจะทำอะไรดี อ่า
ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะ มันเริ่มต้นจากชีวิตประจำวันง่ายๆของตัวเองนะครับ
อืม
หลักการของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคือเรื่องราวของการดูแลสุขภาพตัวเองให้มี สุขภาพสมบูรณ์สูงสุด
อืม
การทำให้มีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดเนี่ยคืออะไรก็คือการดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น input เข้าสู่ตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายการลดสารพิษมลพิษมลภาวะ
อืม
แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันให้เซลล์ของเราเนี่ยรอดพ้นจากการบาดเจ็บนะหรือเกิดจากการอักเสบหรือมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังอะไรโรคเสื่อมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนี่คือหลักการของศาสตร์ชะลอวัยนะเพราะฉะนั้นไอ้นวัตกรรมหรือเครื่องไม้เครื่องมือหรือยาหรือสารเคมีหรืออาหารเสริมหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องราวทีหลังไม่ใช่เรื่องแรกๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาถามว่าศาสตร์ชะลอวัยทำอะไรบางคนอายุ
อืม ครับ อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีเองจะไปทำไอ้นู่นอย่างนั้นนี่มาแบบโอ้โหอันนี้มันก็ไกลเกินตัวนะน้องนะ
อืม
วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเอ๊ะ ลำดับขั้นจริงๆแล้วว่าอะไรคือความสำคัญจากน้อยไปมากนะจากน้อยไปมากเรามาเริ่มต้นที่พื้นฐานก่อนดีกว่านะ
อืม อืม
คือถึงแม้ว่าไอ้พวกหลังๆจะมีความสำคัญมากก็จริง
อืม
แต่ไอ้ที่สำคัญมากก็ต้องอาศัยการความสำคัญน้อยๆเริ่มต้นอันนี้เช่นเดียวกันนะอันนี้หนึ่งเลยดูแลเรื่องอาหารการกินเลยนะครับนะอาหารการกินเนี่ยนะครับชีวิตประจำวันเราเนี่ยพวกนี้บางทีเคยได้กินไหมกินชะลอวัยนะ
อืม ครับ อืม
กินชะลอวัยนี่คืออะไร จำกัดอาหารอย่ากินเยอะ
อืม
นะการที่กินเยอะเนี่ยไม่ใช่ชะลอวัยดังนั้นการพยายามสรรหาของกินเนี่ยเพื่อมาชะลอวัยเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะเพราะมันจะกินเยอะเกินไปนะหนึ่งแค่ลดปริมาณของที่จะกินก่อน
อืม อืม มัวแต่สรรหา
เออกินอาหารที่ธรรมชาติให้มากที่สุดผ่านการแปรรูปให้น้อยที่สุด
อืม ครับ
จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกเลยว่าอาหารไทยบ้านเรานี่แหละอาหารไทยโบราณแกงส้มแกงเลียงผักน้ำพงน้ำพริกเนี่ยเป็นอาหารที่ชะลอวัยที่สุด
อืม ครับ
แล้วอาหารที่เรากินได้ง่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละคืออาหารที่ทำให้เราแก่นะไม่ว่าจะเป็นของมันของทอดของปิ้งของย่างอาหารผ่านการแปรรูปขนมหวานน้ำตาลน้ำอัดลมผลไม้ของที่แบบโอ้โหยิ่งแพงๆยิ่งดูดียิ่งผ่านการแปรรูปเยอะๆของเรานี้ยิ่งน่ากลัวนะครับนะหรือผลิตภัณฑ์จากนมวัวซึ่งในในศาสตร์ไทยที่เหนือเราพบว่าผลิตภัณฑ์จากนมวัวเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาเยอะนะ
อืม ครับ อืม
dairy product ไม่ว่าจะเป็นนมเนยชีสเค้กโยเกิร์ตเบเกอรี่คุกกี้ช็อกโกแลตนมอ่าเรื่องของอาหารในการดูแลง่ายไหมครับง่ายๆเลยนะสุดท้ายแล้วหลักการกลับไปสู่ธรรมชาติกินให้น้อยที่สุดและกินให้ธรรมชาติมากที่สุด
อืมอืม
ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ก็มีความสำคัญยิ่งใหญ่ไม่ว่ากันไม่ว่าจะเป็นการนอนความเครียดหรือการออกกำลังกายนอนนอนยังไงอย่านอนดึก
อืม อืม
นะเข้านอนสี่ทุ่มจัดสิ่งแวดล้อมในการนอนให้ดีนะครับนะแล้วก็นอนให้เป็นเวลานะอย่าอดนอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะการออกกำลังกายเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ เริ่มบอกแล้วนะครับว่าออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่สามครั้งต่อสัปดาห์นะออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยนะยี่สิบนาทีขึ้นไปหัวใจเต้นเร็วมีเหงื่อออกเนี่ยอย่างน้อยทุกวันอย่างน้อยทุกวันนะ
อืม อืม
แล้วก็จะต้องมี weight training ด้วยคือคือเขาเรียกว่ามี
Muscle กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อด้วยมี strength training เขาเรียก
อืม
strength training นะยึดพื้นอะไรก็ว่าไปให้กล้ามเนื้อมีโทนผสมผสานกันอย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าแอโรบิกอย่างเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายที่ถูกต้องที่จะได้ประโยชน์ไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วล้มเหลวมากขึ้นในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนะครับนะ
อืม
ลดความเครียดนะชีวิตปัจจุบันมันเต็มไปด้วยความเครียด
โอ้แต่ว่าไปความเครียดนี่เป็นปัจจัยใหญ่เลยนะพี่
ใช่ นะไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางจิตใจ
อืม
หรือแม้แต่ความความเครียดทางร่างกายนะการทำงานหนักหักโหม
ครับ
การอดนอนนะการไม่ทานข้าวเช้า
อืม
สิ่งเหล่านี้บางคนไม่รู้นะครับว่ามันเป็นความเครียดทางร่างกายนะพวกนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องดูแลด้วยนะหาโอกาสที่จะผ่อนคลาย
ครับ
พักผ่อนหย่อนใจ การเล่นกีฬาเบาๆ โยคะไทเก๊กซี่กงนะครับสวดมนต์บำบัดนั่งสมาธิอะไรหลายคนเนี่ยบางทีเนี่ยไปปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์ชะลอวัยเลยนะนะครับนะฟังเพลงสนุกสนานดูหนังตลกขบขันหัวมีอารมณ์ขันหัวลงหัวเราะนะ
อืม อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับหลังจากนั้นในศาสตร์ชะลอวัยก็มีเรื่องของอาหารเสริมนะเรามีการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเสริมว่าอะไรมีประโยชน์อะไรควรทานอะไรไม่ควรทาน ซึ่งในการทานอาหารเสริมเนี่ยก็มีลำดับขั้นตอนนะว่าอะไรก่อนอะไรหลังโปรตีนวิตามินเกลือแร่ไม่ใช่ไปกินสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้
อืม
หรือ
อืม
ไม่ใช่ว่าต้องราคาสูงราคาแพงเสมอไปนะแต่บางครั้งแล้วเนี่ยเราเลือกทานให้ถูกต้องกับตัวเราก็ได้ประโยชน์มากกว่าที่จะเกิดโทษนะครับอาหารเสริมบางชนิดเนี่ยบริโภคเยอะเกินไปก็เกิดอันตรายนะ
ครับ ครับ อืม อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะต้องบริโภคให้พอดีพอดีนะมัชฌิมาปฏิปทานะ
ครับ อืม
อาหารเสริมบางชนิดอาจจะมีสารก่อปัญหาเกิดขึ้น อย่างเช่นน้ำมันปลาเนี่ยอาจจะมีสารโลหะหนักปนเปื้อน ดังนั้นแล้วศาสตร์ความรู้ในเรื่องของชะลอวัยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับนะที่เข้ามามีบทบาทในการให้คำแนะนำที่ถูกต้องแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็
อืม ครับ
ลดปัญหาให้มากที่สุดนะครับสารกลุ่ม
อืม
antioxidant นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
โค คิว เท็น astaxanthin resveratrol
อืม
alpha lipoic acid superoxide โอเยอะแยะนะแล้วหลังจากนั้นก็จะไปกลุ่มสมุนไพรนะอาจจะมีโสมไซบีเรียมีกระเทียมมี
อืม อืม
milk thistle มี bilberry มีชาเขียวมี
ครับ
ไลโคปีนมี black โอเยอะแยะ
อืม
เรียกว่าในศาสตร์ชะลอวัยมีความรู้ทางด้านนี้เยอะมากนะ
อืม
ศาสตร์ชะลอวัยจะจัดการเรื่องของการอักเสบซึ่งการอักเสบที่สำคัญคือที่ลำไส้นะเป็นบ่อเกิดเหตุเลยนะครับ
อืม
dysbiosis แบคทีเรียทำงานไม่สมบูรณ์นะครับนะลำไส้รั่วแพ้อาหารแฝงมีเชื้อราในลำไส้
ครับ
ก็มีกลุ่มของการดูแลลำไส้การลดการอักเสบรวมไปถึงอาหารเสริมที่เกี่ยวกับสุขภาพของลำไส้มากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ
ศาสตร์ชะลอวัยยังมุ่งเน้นในเรื่องของ toxin เพราะโลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยวิวัฒนาการความเจริญนะ
อืม
เบาะสารเคมีห้องสีเสือโทรศัพท์มือถือคลื่นแม่ลงแม่เหล็กไฟฟ้าสารกัมมันตภาพรังสี เยอะแยะไม่ใช่แค่สาร antioxidant ในแง่ของบุหรี่
อืม
สองแสงตรงแสงแดดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะ
อืม
สารปิ้งย่างไม่เกรียมก็มีส่วนนะหรือแม้แต่อาหารผ่านการแปรรูปเหล่านี้โหชัดเจนเลยนะครับนะหรือที่ออกข่าวไปล่าสุดก็พวกอะไร
อืม
เนื้อผลิตภัณฑ์แปรรูป luncheon meat ไส้กรอกแฮมเบกเอ่อเบกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์ผลิตภัณฑ์แปรรูป ทั้งหลาย อืม ครับ
ขนมหวานเค้กคุกกี้พวกนี้นะนี่คือนี่คือมลพิษมลภาวะที่เราไม่รู้ตัวว่ามันคือ toxin
แต่บอกว่าที่พี่หมอพูดเมื่อกี้นะเป็นพฤติกรรมของคนที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะ
ใช่แล้วนี่เองว่าทำไมปัญหาเราจึงเจ็บป่วยมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยเป็นเรื่องราวที่น่าบางทีเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
true prevention ป้องกันอย่างแท้จริง
อืม
โดยที่ไม่ใช่เป็น mass นะบางทีมันจะเฉพาะเจาะจงเฉพาะบุคคลไปเลยนะครับนะการกินอาหารเยอะเกินไปก็เป็น
ครับ
toxin นะ
อืม
ปริมาณมากๆเนี่ยมันก็เกิดการเผาไหม้ในตัวพอเผาไหม้ในตัวสารอนุมูลอิสระก็เกิดเยอะขึ้นนะความเครียดนี่คือ
อืม
toxin ตัวดีๆนี่เองนะมันจะเกิดการหลั่งสาร
อื ม
เคมีอะไรต่างๆฮอร์โมนแปรปรวนรวนเลไปหมดนะ
พิษ ครับ
แล้วในศาสตร์ชะลอวัยจะมีเรื่องของการขจัดสารพิษนะการดีท็อกซ์บางทีเนี่ยการดีท็อกซ์เนี่ยมีทั้งการอดอาหารการการกินนะครับมีทั้งการให้น้ำเกลือมีทั้งการ
อืม
ให้ chelation เพื่อกำกำจัดโลหะหนักที่อยู่ในร่างกายนะครับมีทั้งการสวนล้างลำไส้โอมีหลากหลายมากมายที่จะช่วยร่างกายในการ
ครับ โคลอน
detoxification ออกไปอันนี้ก็เป็นอีกขบวนการหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับในศาสตร์ชะลอวัยด้วยเช่นเดียวกันนะหลังจากนั้นแล้วถึงแม้คุณจะดูแลดีตัวเองแค่ไหนก็ตามนะบางครั้งเนี่ยฮอร์โมนก็เริ่มจะแปรปรวนเพราะว่าตามอายุตามวัยเนี่ยมันก็จะร่วงนะแต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีมันอาจจะร่วงช้าดูแลตัวเองไม่ดีอาจจะร่วงเร็วดังนั้น
ครับ ครับ อืม
เมื่อกี้ที่กล่าวมาทั้งหมด ห้าหก ข้อเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ระดับฮอร์โมนของเรามันมันร่วงลงช้าแต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามเมื่อมันร่วงลงแล้วเนี่ยนะดูแลดีๆก็ตามมันก็ต้องร่วงเมื่อมันร่วงลงแล้วเนี่ยก็มีการให้ฮอร์โมนชดเชยเสริมซึ่งการให้ชดเชยเสริมเนี่ยในศาสตร์ชะลอวัยก็มีการศึกษาเป็นเรื่องของฮอร์โมนธรรมชาติบำบัด
อืม ครับ
นะแล้วเพื่อให้ไปชดเชยเพื่ออะไรอ่ะเพื่อที่จะให้สมรรถภาพของเซลล์เนี่ยยังคงทำงานได้ดีอยู่นะเพราะเขาเชื่อว่าอวัยวะหลายหลายอวัยวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราชราเนี่ยส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก
อืม อืม
อย่างเช่นสมองกระดูกกล้ามเนื้อนะ
ครับ
ดังนั้นในศาสตร์ชะลอวัยมีการให้ฮอร์โมนไทรอยด์นะ
อืม
มีเรื่องของการดูแลเรื่องคอร์ติซอลเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรน growth hormone นะ
อืม
รวมไปถึงฮอร์โมนที่เรียกได้ว่าในเมืองนอกถือว่าปลอดภัยนะ
ครับ
มีการซื้อตาม
ร้านขายวิตามินเลย
ร้านทั่วไปได้ไม่ต้องรอใบสั่งแพทย์เพราะจัดว่าเป็นอาหารเสริมอย่างเช่นเมลาโทนินเพกนิโนโรนหรือ
ครับ
ดี เอช อี เอ แต่ในบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องมีคำแนะนำที่ดีที่ถูกต้องนะไม่งั้นอาจใช้ไม่ดีก็เกิดอันตรายได้นะไม่ใช่ว่าจะใช้กันสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะ
ครับ ครับ
หรือหรือแม้จะหลังจากนั้นแล้วบางทีร่างกายทรุดโทรมก็อยากจะดูสวยดูดีในศาสตร์ชะลอวัยมีเรื่องราวของ aesthetic medicine ก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเวชศาสตร์ความงามฉีดโบท็อก
อืม
Filler เลเซอร์เอ่อ peeling เอ่อทำนู่นนี่นั่นให้เอ่อให้การดูจากภายนอกเนี่ยดูสวยงามนะนี่ก็คือ
อืมแล้วก็เรียกว่ามัน maintain ให้มันดูดีแบบ
ใช่
ระยะหนึ่ง
หลังจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของแพทย์ทางเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องล่ะ
ครับ
อ่าอย่างเช่นเรื่องของการฝังเข็มกดจุด
อืม
Energy Homeopathy นะเอ่อ
อืม
Flexology Chiropractic โอ้มีเยอะแยะนะพวกนี้ก็เป็นแพทย์ทางเลือกที่เข้ามาเสริมบำบัดสิ่งเหล่านี้นะดนตรีบำบัดสวดมนต์บำบัดโอ้เยอะแยะนะเราจัดอยู่ในกลุ่มของแพทย์ทางเลือกทั้งสิ้น
อืม อืม
อันสุดท้าย
ครับ
นะถึงแม้เราจะทำทุกอย่างเต็มที่มันก็อาจจะมีความเสื่อมและเมื่อเกิดความเสื่อมไปแล้วเนี่ยบางครั้งการมานั่งดูแลพวกนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้ความเสื่อมดีขึ้นแต่ว่าช่วยชะลอไม่ให้มันเสื่อมมากขึ้นละนะครับก็มีเรื่องราวของแพทย์อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นเราเรียกว่า
ครับ อืม
regenerative คือการแพทย์ฟื้นสภาพนะ
อืม
ซึ่งพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับอย่างวิวัฒนาการของสเต็มเซลล์
อืม
ณปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าในแพทย์ปัจจุบันเริ่มมีการศึกษาเรื่องนี้มีการวิจัยเรื่องนี้มากขึ้นสเต็มเซลล์หรือแม้แต่สารคัดหลั่งพวกกลุ่ม
ครับ
growth factor กลุ่ม
อืม
สารที่เกิดการหลั่งออกจากสเต็มเซลล์เหล่านี้เป็นต้นนะครับว่ามันไปช่วยฟื้นฟูสภาพได้อย่างไรนะอันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการอันหนึ่งที่เรากำลังเดินก้าวเข้าไปเรากำลังพยายามศึกษาค้นคว้าวิจัยนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกคำตอบหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุดได้นะครับเราจะเห็นนี่คือลำดับขั้นของความสำคัญของศาสตร์ชะลอวัยว่ามันมีลำดับขั้นความเป็นไปเป็นมาอย่างนี้นะสิ่งที่สำคัญคืออย่ากระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมายกตัวอย่างเช่นฉันจะไปทำไอ้อันที่แปดอันที่เก้าก่อนฉันจะไม่สนใจอีหนึ่ง
อืม อืม ครับ อืม
สอง สาม สี่ผิดถนัดนะ
ไม่ใช่
งั้นบางคนอายุน้อยๆเริ่มต้นจากหนึ่ง สอง สาม สี่ง่ายๆสบายๆยังไม่ต้องไปหก เจ็ด แปด เก้า
อืม
ดูแลสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุด
ครับ
นั่นก็คือศาสตร์ชะลอวัยแล้วนะว่าหลายคนเนี่ยก็ยังเข้าใจผิดอยู่
อืม ครับ
นะ สิ่งที่บรรยายไปเมื่อกี้ก็คงจะ ทำให้เรากระจ่างและก็เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะโอเค
อืม ครับ ก็เรียกว่าเป็นลำดับขั้นตอนในการดูแลนะครับ ร่างกายของเราให้มีร่างกายแบบสมบูรณ์แบบสูงสุด
ถูกต้อง
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนก็เรียกว่าต้องการแหละนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราทำได้เป็นลำดับขั้นนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์และดีแน่นอนนะครับ เริ่มจากการบริโภคอย่างที่พี่หมอมาศบอกการบริโภคเป็นปัจจัยแรกนะครับ
ถูกต้อง
ส่งผลต่อเรื่องอื่นๆ แล้วลองมาเรื่องของจิตใจ
อือฮึ
นะครับ ปรับสมดุลให้ดีมากขึ้น แล้วค่อยตามกับเรื่องอื่นๆต่อ เอาแค่สองอย่างเริ่มต้นเนี่ยให้ดีก่อนสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ฟังแล้วอยากจะนำพาไปปรับเปลี่ยนตัวท่านเองนะครับ
ใช่
ก็ฝากเอาไว้นะครับ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้าง อย่าลืมชักชวนใครมาดูรายการ Anti Aging by หมอมาศด้วย เราจะรังสรรค์กับเรื่องราวความรู้แบบนี้ตลอดไปนะครับ ช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังต่อนะครับว่า Anti Aging เขามีอะไรกันต่อนะครับ ในช่วงของ
ใช่
Lifestyle นะครับ กับ Anti Aging by หมอมาศครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ถ้าต้องการให้ใบหน้ายกกระชับ เรียวเล็ก V-shape ไม่มีไขมัน ผิวหน้าขาวใสไร้ริ้วรอย และดูสุขภาพดีมีคอลลาเจน คุณคิดว่าต้องผ่านเครื่องมือ เลเซอร์ เข็ม และกระบวนการต่างๆ สักกี่ขั้นตอน ถึงจะครบทุกอย่างที่ต้องการ แต่ข่าวดีค่ะ ด้วยเลเซอร์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด Ultra Lift ของ S-Mart Clinic ช่วยลดไขมันได้มากขึ้น ยกกระชับใบหน้า V-Shape ได้เร็วขึ้น ลดเลือนริ้วรอยได้ดีขึ้น เพิ่มคอลลาเจนให้หนาขึ้น ผิวขาวใสได้มากกว่าเดิม ที่สำคัญที่สุดเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก และไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ต้องพึ่งเข็ม ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องผ่านหลายเครื่องมือ ไม่ต้องทำหลายขั้นตอน แค่ Ultra Lift เพียงครั้งเดียวก็เห็นผล พิเศษสุดๆ โทรมาตอนนี้ รับโปรโมชั่นสุดคุ้ม จากปกติราคาครั้งละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือ สี่หมื่น บาทเท่านั้น ยังไม่พอ ซื้อเป็นคอร์ส สาม ครั้ง เหลือเพียง เก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆ ที่ S Smart Clinic นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ สี่ แปด สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง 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 เจ็ด สาม สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปด